ทิม พิธาอัปเดตสถานะหัวใจซานิถามให้แบบตรงๆคนในวงการมั้ยเสียอาการหนักมากมากกว่าศึกษาดูใจคือบอกรักไปแล้วเรียกว่าแฟนๆได้กรี๊ดกันลั่นโซเชียลหลังจากล่าสุดรายการซานิเบาได้เบา อี พี หนึ่งร้อยสามสิบ ทางช่องวันเพกราวโดยซานิพิธีกรได้มานั่งเปิดใจแขกรับเชิญพิเศษอย่างทิม พิธาโดยงานนี้ทิ้งสนามหาเสียงเลือกตั้งมาเมาเรื่องเบาๆเรื่องชีวิตตอนหนึ่งก็ตอบเรื่องหัวใจโดยซานิถามตรงๆว่าความรักเป็นอย่างไรบ้างสเปคเปลี่ยนไปไหมก็ทำเอาทิม พิธาถึงกับหยุดคิดอยู่นานแถมเขินแบบเสียอาการอีกด้วยก่อนพิธาจะถามกลับว่าเคยฟังเพลงขอให้ผมของโยคีเพย์บอยไหมพอซานิขอให้โชว์เสียงร้องเพลงนี้พิธารีบบอกช่วงนี้ติดเลือกตั้งเขาไม่ให้ร้องเพลงซึ่งทีมงานก็บอกถึงเนื้อหาเพลงประมาณว่าขอให้ผมกับคุณได้รักกันด้านพิธาก็ตอบว่าประมาณนั้นแหละโดยซานิก็ถามว่าแปลว่ามีอยู่แบบใช่ไหม ทิม พิธาก็ยอมรับว่าใช่ซานิยังถามถึงสถานะความสัมพันธ์ว่ามีที่ศึกษากันอยู่ซึ่งพิธาตอบกลับเลยทันทีว่าไปบอกรักเขาแล้วรอเขาตอบรอเขาตอบอยู่ทิมบอกว่าอยู่ทวีปนี้ซานิถามว่าประเทศนี้แหละทิมบอกว่าอาจจะเป็นเกาหลีก็ได้ซานิบอกว่าหนูก็ไม่รู้นะตรงนี้พร้อมกับหัวเราะแต่พอมีคนคุยอยู่ศึกษาอยู่ทิม พิธาบอกว่าก็มากกว่านั้นซานิถามว่าเอาละเว้ยเอาละเว้ยหนึ่งปีเปลี่ยนไปทิม พิธาทำหน้าสุดเขินทำเอาเขินกันทั้งรายการซานิบอกว่าในวงการแน่นอนทิมไม่ตอบซานิถามอีกว่าเห็นไหมไม่พูดไม่ตอบอะไรในวงการแน่นอนทิม พิธาหัวเราะซานิหัวเราะหนักทิม พิธาบอกว่าลูกยังไม่อนุมัติเลยจบที่ลูกรอพี่พิมพ์ก่อนซานิถามว่ามีท่าทีจะอนุมัติไหมทิม พิธาบอกว่าเขาก็เข้ากันได้ดีแต่ยังไม่รู้ไงเขาคิดว่าเป็นเพื่อนพ่ออยู่โดยซานิสรุปคำใบ้สาวรักครั้งใหม่ของทิม พิธาให้ด้วยว่าเป็นเพื่อนลูกได้ดีอยู่ในทวีปนี้ในวงการในวงการไหมตอบว่าเฮ้ยงานนี้ไปคิดกันเอาเองว่าสาวที่คว้าหัวใจของทิม พิธาคือใคร ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ